สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ ขอต้อนรับพี่น้องป้องปายเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY เมื่อนี้ยังคงนำพาพี่น้องขึ้นเลาะโคกเลาะภูหาอยู่หากินคือเก่านะครับ กับการหาเก็บเห็ดป่านะครับ เห็ดตามโคกตามภูแถวหน้าบ้านนะครับผม พิกัดอยู่ที่ภูบ้านะครับ หรือว่าภูใหญ่บ้านแสงอรุณอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูคือเก่านะครับโคกเก่าหมองเก่าที่เคยมาหาอยู่หากินนะครับชวนพี่น้องมาลุ้นนำกันครับว่ามื้อนี้การหาอยู่หากินจะหมานคือคลิปที่ผ่านมาบ่นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาก็หาอยู่หากินก็ถือว่าได้หลายเติบนะครับ บางมื้อก็เกือบเต็มตาบางมื้อก็เคิ่งตานะครับ แต่ว่ามื้อนี้จักสิได้หรือบ่ได้นะครับ ถ้าได้ก็จักสิได้น้อยหรือว่าได้หลายปานใด เชิญชวนพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มาลุ้นมาเบิ่งนำกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ หลังจากที่พี่น้องเบิ่งคลิปแล้ว ฝากในกันแล้วกันเนาะนะครับ กดติดตามให้ด้วย กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆช่องนี้ครับผม เดี๋ยวลุ้นและชมกันไปเรื่อยครับ เปิดรายการมื้อนี้นะครับ ด้วยเห็ดกอดอกงามๆนะครับผม เห็ดกอบานนะครับนี่ดอกงามเลยนะครับผม มีฝนตกใส่นะครับ ดอกอาจจะไม่ค่อยแข็งปานใดนะครับ คือปกติถ้าเห็ดบานนะครับ ถ้าเห็ดบานนี่ฝนตกใส่มันจะเน่าจะเปื่อยเร็วนะครับ แต่ว่าถ้าฝนบ่ตกใส่มันก็จะแข็งอยู่ได้โดนนะครับ อันนี้ก็มีฝนตกใส่นะครับ ดอกแรกแหงมาของรายการนะครับ ลงตะกร้าไปเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวลุ้นกันในช่วงต่อไปครับ เห็ดตามุมนะครับเนี่ย อันนี้มีคนเคลียร์แล้วมันรูดแล้วนะครับ เน่าเป็นเสื้อเห็ดนะครับแต่ว่าส่วนที่ใดคือดอกนี่นะงามๆเลยนะครับผมนี่ก็ดอกเทานะครับ เทาเกินนะครับ เอาก็ได้กระดอกเทานะครับผมโอ้นะครับเห็ดเริ่มเทาแล้วนะครับเดี๋ยวลุ้นกันไปเลยครับผมมีเห็ดหน้ามุมนะครับผม ดอกบานกำลังงามนะครับผมก็ถือว่าเทาปานใดนะครับก็พอใช้ได้นะครับผมสองดอกนะครับเติมกันไปเลยครับผมนี่พอได้รุ่นไปเลยครับ จุดนี้เคลียร์ลงไปนะครับผม เจอเห็ดหน้ามุมสองดอกนะครับ ซึ่งก็บ่แน่นะครับเคลียร์ต่อไปอาจจะพออีกนะครับผม เดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยครับเห็ดหน้ามุมดอกบานนะครับก็ถือว่ายังพอใช้ได้อยู่นะครับผมก็เลยเติมกันไปเรื่อยๆนะครับวันละดอกสองดอก เห็ดแป้งนะครับผม สามดอกนำกันนะครับ บางคนว่า อยากจะเห็นผมเอาใส่ตาทุกเม็ดทุกดอกนะครับ บางครั้งบางคราวก็ขอโทษขออภัยนะ เพราะว่าบางครั้งก็บ่ได้เอาใส่ทุกอันนะ ก็คือบ่ได้ถ่ายเห็นทุกดอกนะครับ เพราะว่าผมก็ตัดขานะครับ มือหนึ่งก็จับกล้องนะครับ ฉะนั้นแล้วก็จะเห็นว่าสไตล์ของผมเนี่ยคือ ผมจะเอาเห็ดกองไว้นะ ถ้าเก็บได้หลายนะครับ หลังจากนั้นแล้วผมก็จะตัดขาเห็ดแล้วผมจะเอาใส่นะครับ อีกดอกหนึ่งครับ ก็คือผมจะตัดขาเห็ดแล้วผมจะใส่ตานะครับ ก็จะถ่ายให้เบิ่งเป็นบางดอกนะครับ บ่ได้ถ่ายสู่อันนะครับ แต่หากว่าคลิปบ่ถืกอกถืกใจก็ขอโทษขออภัยหลายครับ เห็ดแป้งนะครับผม อีกหนึ่งดอกงามๆนะครับ เติมกันไปเลยครับผม เห็ดกอนะครับ กำลังเกิด เป็นจีอยู่นะครับนี่ เป็นดอกนะครับ เป็นดอกน้อยๆ บ้านผมว่าเอิ้นว่าเป็นจีอยู่นะครับผม สองดอกนะครับ ก็จะเติมกันไปเลยครับผม เห็ดกออีกดอกหนึ่งครับผม ดอกใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ย อยู่ป่ากอนะครับ ร่องนี่ถ้ามันออกนี่จะออกหลายนะครับ เดี๋ยวมาที่นี่ก็เคลียร์พ้อดอกน้อยๆอยู่ครับ ก็มีดอกเฒ่าก็มีนะครับ อีกหนึ่งดอกนะครับ เติมกันไปเลยครับผม เห็ดก้นครกนะครับ ดอกบาน นี่ก็ดอกบานนะครับ แต่ว่ายังบ่ทันแก่นะครับ ก็ใช้ได้อยู่ครับผม เห็ดกอดอกงามๆนะครับ อีกหนึ่งดอกนะครับ เติมกันไปเลยครับผม เห็ดกอนะครับผม ตูม สองดอกนะครับ ด้านนี้อีกดอกหนึ่งครับ แล้วก็หันกลับมาด้านนี้ครับผม ดอกหนึ่งนะครับ ดอกกำลังงามนะครับผม ลุ้นกันไปเลยครับ ผมตูมนะครับผม เห็ดกอ แล้วก็ดอกบานนะครับ แต่ว่าดอกบ่ใหญ่นะครับ พอได้ลุ้นได้เติมกันไปเรื่อยนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งตานำนะครับ เดี๋ยวสิว่าขี้ตั๋วนะครับ อันนี้ผมยังบ่ใส่ตานะครับ เพราะว่าผมจะปาดขาก่อนครับ เหตุผลที่ผมบ่ใส่ตาเลยนะครับ เพราะว่าผมต้องรีบปาดขาก่อนนะครับ อีกสองดอกนะครับผม เติมกันไปเรื่อยนะครับ นี่อีกสามดอกครับ ก็นะครับ ดอกบ่ใหญ่แต่ว่าก็งามอยู่นะครับผม เติมกันไปเรื่อยนะครับ ดอกน้อยๆอีกดอกหนึ่งนะครับ เป็นจีนะครับ ถือว่าพอได้อยู่นะครับผม ลุ้นกันไปเรื่อยครับ เห็ดกอนะครับผมเนี่ย ดอกตูมนะครับ แล้วก็ ดอกบานอีกหนึ่งดอกนะครับ หม่องละดอกสองดอกนะครับ พอได้เติมกันไปเลยครับผม ดอกหนึ่งครับผม กระดอกหนึ่ง นะครับ ด้านนี้ก็มีนะครับ โอ้ ตกใจ นี่คือนะครับ นึกว่าบ่มีหยังอยู่นี่นะครับ นี่คือตัวบักแง่นะครับผม กอดดอกนี้ไว้อยู่นะ กิ้งกือนะครับ การเห็ดออกนี่สังเกตเลยนะครับ ว่ากิ้งกือจะหลายนะครับ ถ้ามีกิ้งกือนะครับ แสดงว่าเห็ดออกหลายนะครับ เพราะว่ากิ้งกือก็ออกมาหากินเห็ดด้วยกันนะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าขึ้นโคกมาเห็นกิ้งกือออกหลายๆนะครับ แสดงว่าเห็ดก็ออกหลายคือกันนะครับผม นี่ เติมกันไปเรื่อยครับผม จุดหนึ่งครับ ดอกกำลังงามนะครับ ดอกบ่ใหญ่ปานใดนะครับ แต่ว่าก็พอใช้ได้อยู่นะครับผม พอได้เติมกันไปเรื่อยครับ ก็อีกแล้วนะครับผม แห้งก็แตกนะครับนี่ พอมีดอกให้ลุ้นไปเรื่อยๆอยู่นะครับผม ดอกงามๆอีกดอกหนึ่งครับผม เติมกันไปเรื่อยๆนะครับ มีพอได้ลุ้นไปเรื่อยๆอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะ ออกบ่หลายปานใดนะครับ นี่เป็นจีนะครับ จีน้อยๆ จีนี่แกงแซ่บนะครับผม เติมกันไปเรื่อยครับ ดอกบานนะครับ งามๆนะครับผม สองดอกนะครับ เติมกันไปเรื่อยนะครับ อีกดอกนึงนะครับ ดอกบานด้วยกัน กองามนะครับ นี่พอได้ลุ้นไปเรื่อยๆนะครับ หม่องละดอกสองดอก พอได้เติมกันครับ ดอกบานๆนะครับผมเนี่ย งามๆเลยนะครับ เติมกันไปเรื่อยครับผม อีกดอกนึงนะครับ นี่ดอกตูมๆนะครับ ในบ้านผมเอิ้นว่าเป็นจีมันอยู่นะครับ ถือว่างามนะครับผมเนี่ย เติมกันไปเรื่อยครับผม เติมกันไปเรื่อยครับผม เห็ดถ่านนะครับ อีกสองดอกนะครับ แต่จริงตัวนี้ผมเห็นใบไม้มันเป็นเงื่องๆนะครับ ผมก็เลยเคลียร์เบิ่ง อันนี้มีกิ้งกือกัดกินขาแล้วนะครับผม แต่ว่าก็พอใช้ได้อยู่นะ เติมกันไปเลยครับผม ดอกนี้นะครับผม เติมกันไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงท้ายๆแล้วนะครับผม กับลุ้นนำกันอีกบ่กี่หม่องนะครับ ก็คงจะได้เดินทางกลับบ้านนะครับผม ตามมุมนะครับผม หนึ่งดอกนะครับ เติมกันไปเรื่อยๆครับผม เจอเห็ดหน้ามุมบานนะครับผม นับดอกก็นับหนึ่งดอกครับผม ดอกที่สอง ดอกที่สามนะครับ อาจจะได้แค่สองดอกนะครับผม มันบานเบิดนะครับ เริ่มเฒ่าแล้วนะครับผม เห็ดนางงัวนะครับผม หนึ่งดอกนะครับ เติมกันครับผม เห็ดนางงัวนะครับผม โอ้ เกือบเน่า ตัวนี้ก็เกือบพอได้อยู่นะครับผม ด้านล่างอีกนะครับดอกหนึ่ง อันนี้ก็พอได้อยู่นะครับ เติมกันเรื่อยๆครับ นี่เป็นเห็ดนาแลนะครับ เห็ดนาแลดอกบานนะครับผม เติมกันครับ จุดนี้มีสองดอกนะครับ บานๆครับผม ไว้ได้เติมกันครับ ครับผมตอนนี้ก็เดินทางลงมาจากภูแล้วนะครับ มาอยู่ตีนภูนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หาเห็ดมื้อนี้ก็ถือว่าบ่ค่อยหมานปานใดนะครับ ได้เห็ดดอกเฒ่าหลาย ดอกงามก็พอมีอยู่นะครับ แต่ก็บ่ถือว่าหมานคือซุมื้อนะครับ แต่ก็บ่ถือว่าขี้ร้ายนะครับ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะได้บ่หลาย แต่ก็ได้พอแกงใหญ่ๆนะครับ แล้วคาบหนึ่งในครอบครัวพอดีนะครับผม แกงแล้วก็คงจะได้หม้อใหญ่ๆอยู่นะครับ จัก 3-4 ถ้วยนะครับ นี่คือผลงานของการหาอยู่หากินมื้อนี้นะครับผม เห็ดมื้อนี้ก็เป็นเห็ดรวมนะครับ บ่ว่าสิเป็นเห็ดกอ เห็ดหน้ามุม เห็ดหน้าแหล่ก็มีนะครับ แจมนำเห็ดหน้างัวนะครับ แล้วก็เห็ดก้นครกแหน่นะครับ หลากหลายเห็ดนะครับ ถือว่าเป็นเห็ดรวมนะครับ แต่ว่าหลักๆก็คงจะเป็นเห็ดกอนะครับ ที่หลายกว่าหมู่ มื้อนี้ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกครับ ถึงแม้ว่าจะบ่ได้หลายคือซุมื้อนะครับ ก็ราวๆ จากเกือบเคิ่งตานะครับ ก็สิเว้าโพดก็คือว่าเคิ่งตานี่แหละ <laughs> ตากับตาเก่านะครับ ตาเก่าของคลิปที่แล้วนะครับผม หลายคนว่า อยากเห็นเวลาเอาใส่ตาทุกดอกว่าซั่นนะครับ ผมก็พยายามเอาใส่ให้อยู่นะครับ แต่ว่าก็บ่ได้ใส่ทุกดอกนะครับผม เพราะว่าก็มาผู้เดียวนะครับ ใช้มือถือในการถ่ายคลิปนะครับ มือหนึ่งจับกล้อง มือหนึ่งหาเห็ด เก็บเห็ดนะครับ ก็จะตัดไว้แล้วก็เอาใส่คลิป เอาใส่ตาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ในบางช่วง ในบางช็อตนะครับผม แต่ว่าที่แน่คือเป็นเห็ดที่เก็บสดใหม่แน่นอนนะครับ บ่ได้เอาคลิปเก่าๆมาตัดต่อใส่นะครับ เป็นเห็ดที่ผมเก็บไว้แต่ละมื้อนะครับ เก็บไว้แล้วก็เอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ หลายผู้หลายคนอาจจะสงสัย คือบ่ให้เห็นตอนเอาลงตาแนวซั่นนะครับ ก็เห็นในบางช็อตอยู่นะครับผม ก็บ่ได้เมคใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นภาพจริงนะครับ บ่ได้เอาภาพเก่ามาตัดต่อใส่นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติชมนะครับ บางคนก็ว่าคือบ่ตอบเพิ่นแน่ว่าเก็บอยู่ไสนะครับ บางครั้งบางคราวก็ตอบบ่ทันนะครับ ก็เข้าใจพี่น้องอยู่นะครับ ว่าบางครั้งบางคราวก็อยากจะได้คำตอบเร็วๆนะครับ ผมก็อยากตอบเร็วคือกัน แต่ว่ามันก็เนื่องจากว่านะครับ เฮ็ดลงคลิปไปแล้วนะครับ ก็จะไล่ตอบคลิปเก่าๆ คอมเมนต์เก่าๆก่อนนะครับ แล้วก็บางครั้งบางคราวก็ยากนำเวียกนำงานอยู่นะครับ ก็เลยจะตอบช้าแหน่ ก็ต้องขอโทษขออภัยสู่ผู้สู่คนนะครับ แต่ว่าก็ขอบคุณหลายๆที่พี่น้องยังคงเข้ามาให้กำลังแรงใจนะครับ ช่วงนี้รู้สึกว่ากำลังใจได้รับจากพี่น้องอย่างล้นหลามไปเลยทีเดียวนะครับ ฝากกำลังแรงใจให้กันคือกัน ให้กันและกันคือเก่านะครับ ทุกๆคลิปนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนำกันแล้วกันเนาะนะครับ ชมคลิปจบแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาตอบคลิป มาตอบคอมเมนต์พี่น้องนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมรายการ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับ พบพ้อกันในคลิปหน้า สุขสำเร็จกับสุขผู้สุขคน บ่เจ็บบ่จน เงินทองเต็มถุงเต็มผ้า อำลาพาจากกันไปแล้ว สุขสำบายดีครับ